อ๋ออะไรนะ เอาใหม่ อ้าวใหม่ค่ะมาใหม่ ร้อนและใกล้
ก็เอากอไก่บอก
ก็เออ
เอ้กอไก่ขอไข่ในเล่าขอขวดของเราขอควยค่ะ ขอดังข้างหวากองูใจกะจอจานตีกอสิ่งตีซอสาคอกระเซอคู่ที่กอ ดอตลาดทำตัวตักทุกทักก็ทักจำละดอเด็กตันนิมนต์ตอเต่า วัดทอทหารทอทงตันนิมนต์ทอหนูไข่บอใบไม้พักผมทอปลาตาคงขอพึ่งกำลังขอฟ้าทน ขอพานพันตั้งขอพันสะอาดจัง รอดู
คล่องซะขนาดนี้พี่แป้วคล่องซะขนาดนี้อ่ะให้แกนิดนึง <laughs> ให้แกนิดนึง
ที่ไม่มีโคคุณ
ขอขวด
คอชัดชัดชัดก็จับเราต้องทดสอบคอชัดชัดคอเดียวเลย
ขอควาย
เออ ขอควายไถนา
ไปไหน
ใช่
ไปมาสิ
ส่วนใหญ่ใช้คว่ำหมด
ใช่ไหมคะเนาะก่อนที่จะพาไปรับประทานอาหารเนาะอันนี้นะคะเป็น
ใช่ครับ คนละประโยค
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 คนละหนึ่งประโยค
ครับ
โอเคเอาทางนี้ก่อนนะคะไม่อ่านหนังสือนะคะ ไม่อ่านหนังสือนะคะจะมี อยู่3ข้อความนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบสายตาและก็การอ่านนะคะ น้องเรนพี่จะเริ่มเลยนะ อ่านเลยค่ะ
หมอนลอยน้ำมา ว่ายน้ำไปถอยหมอน
เอาเร็วๆค่ะเร็วๆไม่เอาอันเดียวอันเดียวเอาครั้งที่หนึ่งดังๆเลยค่ะ
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอย
อีกครั้งค่ะลดความเร็ว
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
อีกครั้งค่ะ
ลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
อันนี้ให้ซ้อมเดี๋ยวจะให้แข่งกันนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น ลองทดสอบตะโกนก็ได้นะคะ
เขาเอา
ตะโกนก่อนอ่ะ
มันลอยน้ำ ว่ายน้ำมา ว่ายน้ำไปถอนหมอน
ถอน
สำลีขายหวย สำรวยขายสีสำลีเล่นหวย
สำรวย
สำรวยเล่นหวยบอก ว่าเห็นแต่ สำรวยเล่นสี
อีกครั้งค่ะ
ตัวนี้บอก
ครั้งหนึ่ง
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
ให้ทดสอบให้ทดสอบ
ได้
เดี๋ยว จะเป็นการแข่งขันอันล่างค่ะอันล่าง
มือหอกเลอะ หมู หมู หมูหมูเลอะหมดหมด มือหอกเลอะ หมูหมูหมูเลอะหมู
นะคะ หมึกหกเลอะหมู หมู เลอะหมึกหมด
อ่ะฝั่งนี้
หมึกหมูหมึกกุ้ง
ถึงตบหนึ่ง
ระนอง
มาโยงแรกก่อนเลยครับ
ยายมีขายหอยยายหมอยขาย
เดี๋ยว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  ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นฮึบ
ยายมีขายหอยยายหมอย
เดี๋ยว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 
ยายมอยมอย
ยายมอยครับยายมอยยายมอย
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดียายไอ้หอยขายดีไปกัดยายหอย ยายหอย
หอยยายมีไปกัดหมียายมอย
ไปกลับ
อ่ะถือว่าเอาอีกครับผมให้อีกรอบหนึ่งผมให้อีกรอบหนึ่ง
ยายมีขายหอยยายหมอย
เนี่ยมอยมอยมอย
ขาย ยายหมอยขายหมีวันดีคืนดีหอยยายกัดหมียายหมอย
มอย อ่ะปรบมือโอ้โห ได้ได้อ่ะคนที่สองครับ คนที่สองครับ
เปิดประตูโบสถ์ ปิดประตู ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
อ่ะโอเคอันนี้ง่าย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 ๆโอเคขอบคุณมากครับอ่ะคนที่สามครับ
ทหารถือปืน
ทหาร
แบกปูน ไปโบกตึก
ไป
ทหารถือปืน แบกปูนไปโบกตึก
โอเคปรบมือโอ้โหสุดยอดสุดยอดเฮ้ย ไปนู้นเลย โอเคครับฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้น
นะ ขอแบบจังหวะโจ๊ะโจ๊ะนะคะ
หมอนลอยน้ำมาน้ำไปถอยหมอน สำลีขายสำรวยสีสำลีหวยสำรวยเล่นสีหมึกหกเลอะมุกเลอะมุ่งเลอะมุกเลอะหมด ยายมีขายหอยยายมอยขาย วันดีคืนดีหอยยายมี
เดี๋ยว
หอยยายมี ยายหมียายหอย ยายมอย ปิดประตูโบสถ์ เปิดประตูโบสถ์
อ่า
ทหาร ยายกินลำไย น้ำลายลาย
น้ำลาย
น้ำลายลาย ย้อยกล้วย ปานีไปหวีเหี่ยวหิ้ว หิ้วหวีไปเหี่ยวหวีมา
โอ้
เช้าพัก พักพักเย็น
คนที่สอง
นี้ หิวหวีเหี่ยว ไม่หิว หวีหิวมา เช้าฟาดผัก เย็นฟาดผัก
โอเค
ครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียวโอเค
หมอนลอยน้ำ ว่ายน้ำไปขายหมอน สามลีขายหัวขายสามเล่นหวยสามเล่นสี
โอ้ ยอดยอดยอดเดี๋ยวผมมีเซอร์วิส
ยาย ขายหอยยายมอยขายหมี วันดีคืนดี หอย ยายมีไปตัดหมียายมอย
โอเคขอบคุณมากครับ